หนึ่ง
น้องเคยบ่แนงสอน
สวัสดี
สวัสดีค
น้องเคยบ่แนงสอน
ค่ะ
่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
นาริตาสวัสดีเอฟ ซี ค่ะลูก
ทูจ้า
ทูจาก่อนลูกทูจาก่อน
อาจารย์สักก่อนลูก
โอ้ย
ทูจ้าก่อนเด้อ
ทูจ้านั่นจ้ากดเด็กให้ป้า
บ่บ่บ่ถูกจ่ายได้คันใครจุงสิบ่
ทูจ้า
เขาเขา
กดเลขก่อนกดเลขก่อน
กดเด็กให้ป้าก่อนตอนใดอีก
เอาบอกเลขเอฟ ซี ก่อนเร็วๆ
หกแล้วหกแล้วหกหยัง หกหยังลูกหกหยังกดกดกด
คุณยายคือโซ่บอกบวบแหงแท้
นะ
แม่นหรือสมบ่
พวกนาริตาหยาดด้วยนะ
นี่หลายยานน้องเมียวบ่ลูก จ้าเอ๋ จ้าอะเตะเตงเตง
จะหาบอกเอิ้นแม่นก็แอะอยู่เด้ล่ะ
อ่ะอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้าทูจ้าลูกทูจ้า
ทูจ้าโอ้ย ทูจ้า
จุบในบ้านจุบในลูกอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ หกยังหกยัง
จุบซะก่อน
มาขึ้นฟันเกี่ยวรถอันเสียบนะ
จุ๊บไป
ออกสิบสามบ่ฮะ
บอกเลขแน่
ตุ๊บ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 
อันคนคนนั้นอันหยังของเยอรมันบ่แจ๋ว
ตุ๊บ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 
หืม
บอกเลขแน่ยายทวด
ตุ๊บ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  จ๋า ตัวตาตัวตาตัวตา
นาริตาบ่บอกเลข
เขียวข้างๆขึ้นได้เหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมบางใหญ่หนึ่ง
เห็นเดียว
นาริตาบ่อันบ่บอกเลขบ่สั่นเขาว่า บอกเขาในหลายเยอรมัน ยังก็ซื้อวางลูกกระเจียว
พี่ลักกี้เหรอ
อืม
เออซีเมนน่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เอา
เราดึงหัวย่ายให้อย่างลูก
เอาไปเราเด้อว่าก็ดึงไปมันก็ไปโลดแล้ว
เก่งแท้ๆเด้อน่ะเด้อ
ว่าหันดึกโทรศัพท์กูใส่หน้าผากกูตกฝุ่น แม่น ว่างใส่โปะนี่มันก็ตกไปฝุ่นแล้ว
เบิ่งหนาเพิ่นเป็นสาวได้หนาเพิ่นนะยิ้มแข็ง
อ่ะยิ้มก่อนเลยเร็วยิ้มหวานนอนอยู่ในวันนอนเบียงขี่อือกันนอนยิ้มเสย
ว่าเดี๋ยวเพิ่นให้ลุงเพิ่นพาไปนั่งรถรถมอเตอร์ไซค์บ่จากลงเว้ย
เอียขี้เดียด เอะ
คุณยายแก้วแคบรูปมาให้อยู่
หน้าไหม
กูก็ขี้เดียดแล้วแท้
บ้าน
หน้าไหมพี่แบงค์สั่นลูก
กัดกินหยังเดียวนี่
กินง่วงสั่ง เอาบ่ได้ลูก
กูขี้เดียดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาให้จุ๊บเขาให้จุ๊บ จุ๊บ ตุ๊บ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  ไอ้ดะอาจูงจะอาจูงจะอาจะอาจูงจะอาจูงจะอาจูงจะ
ก็เบิ่งในตีไปกัดกิน สาดลูกเขามัน
อะไรเนี่ยนั่งนั่งนั่ง
มันมันมันบ่ทันออกมันสิก็ได้สิบเดือนบ่
นั่งนี่นั่งนี่ เบิ่งป้ามีผมให้
คิดดื้อเอ้ยคิดดื้อ
ยังคนก็เป็นปีพุ่นเด้
คือว่ามัดผมมา
แต่ก็สิดื้อสุดยอดแล้วนี่
คือว่ามัดผมมา
ดึกถิ่มพร้อมแล้วมื้อนั้นมายังเด้อ
บ่เป็นดื้อเด้เก่ง
อืม
แพงของความ
อืมแพงฟองนี่เก่ง อืม
อีเน็ตสิเล่นหยังก็บ่ให้เล่น
อะตุตะอะตุตะอะตุตะเออจุ่มรู้สึกเอาหยังจะเอาหยัง เอา
อัน
เอามาโทรศัพท์มาพี่
นมบ่
อันพญาเอเพิ่นว่า น้องก็คักเขาน้องสั่นแท่งของเล่นแล้วสั่น ยายบายยังก็บ่ได้อะจ้ะ
เจ้าหน่อยเอื้อยกับญาติน้อง
อืม ให้อุ้มแน่ให้อุ้มแน่สั่นขออุ้ม
กินดีป่ะ อุ้มเนี่ยสันโอเนสว่าอุ้มน้อง แล้วเพิ่งน้อง
เออ
แล้วเพิ่งน้องใหญ่ก็เอื้อยนะ
น้องแง่ก็เอื้อยนะกันนะแง่ก็เอื้อยล่ะ
อืม ที่ดาต่างไปตาสั่ง
นาริตะนาริตะ
ยิ้มค่ะ
กินนาริตะคอลลาเจนก่อนนะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อื
เล
ม
ยอร่อยไหมคะ
แม่เฮ็ดกับหัวขวนแม่
นาริตะนาริตะ
อร่อยไหมคะ
นายตะ
เดี๋ยวมึงแม่ในไว้
หนู
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
อ่า
มันจักเบิดสุแนวแล้ว
แม่จ๋าไหนคะยายตรวจไหนคะตรวจ หนูใส่ตรวจลูก
นายตะ นายตะ
ตรวจ <laughs> จะสั่ง
เอามันหอมบ่ได้นี่อันห่าน
มันก็หอมตัวละ
บ่
นายตะ
กินแต่หนัง
อันอันนั้นจักตาหอมอันเมื่อคืนนี่อีหยังนั่นที่เปิดตัวสินค้าน่ะ
นายตะ
เปิดตัวสินค้าอีกบนขึ้นนี่
โปรตีนค่ะ
เป็นตาเสียบอยู่นั่นสีชมพูนั่น
ว่ากูเขาเมียแต่มือเว้นไม่เขาเขาไล่สดกูหนีเขาเมียเอาเข้าใต้โฆษณาไหม กูหนีเขาเมีย อีนุเคสไปกินเขายังน้ำยายต่อยพุ่น เขาพัดไหม
เตงตะเตงเตงกะตะเตงเตง
น้อยน้อยลูกน้อยน้อยนี่น้อยอีหยัง
เอาเขาเขาพัดขึ้นไปกินอยู่บ่
ผู้ใดพัดไม่เผ็ด
แม่ต่อย
มาอยู่นั่นแล้วมายางกันแล้วมายาง
ไป
แม่ต่อยพัดนาเอามาให้กูวันกู
บูชุดไหม
กินกูตักให้น้อยหนึ่งเอาไปอัดกับต้มสิ้นไหมฮะ
ชุดไหม เจ้านายเฮาเฮ็ดเฮาสาว่ายน้ำนะลูกเนาะ
โอ้
พ่อเฮ็ดสาว่ายน้ำให้ว่ายนะลูกเนาะตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
บ่เป็นแต่บอกของเต้บอกสมมันก็เป็นลงบ่
ฮั่นก็อ้อมไปแต่เนาะ
อีหนูสิว่ายน้ำบ่ลูก
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
คือบ่ซื้ออันสาอันมาไว้แหน่
ตุ๊บป่องอะตุ๊บป่อง
เฮ็ดหยัง
เอาให้เอาไว้ให้พี่ตาเอาเนี่ยซื้อ
ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่อง
น้ำบ่
น้ำมาสูบคอบาน
ตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บปะ
มีค่ะน้ำบ่
บ่
ตุ้งตุ้ง
มีค่ะ
บ่สาน้อยๆแหม
ตุ๊บตะตุ้งตุ้ง นารี นารีอ่ะ
เป็นหวัดเป็นไอเป็นหวัด
กินกินคอลลาเจนดีกว่าเอาไปละบัดนี้
อิหยังเนี่ย
สาวตุปู มันถ่ายรูปลงนะ
อิหยังลูก
ถ่ายกับอันอันพ่อกับแม่ไหนหัน
เออ
ไปซูมเมืองขาแล้วขาเห็นลูกปึกอยู่
เป็นตาสั่งค่ะ ลูกแพงขั้นเขียว
มะปะโปกิโลห้าบาท แม่นี่บอก
เอาลุงเคนสิร้องเพลงใดก่อนลุงเคน
บ่รู้ ถามแล้วอยู่
อะ
เอาค่อยได้แน่สุรินทร์เหรอเล็กหน่อยผู้ใส่
ฮัลโหลจ้ะ
นะไอ้เขียนละเมินตลกนี่ต้องซ่อนได้
อืม
อันซ่อนร้านได้ลูก ใส่นะโจ
<laughs>
ตัวสั่งแล้วที่ตาทานเป็นสาวค่ะ
เอาคือหันหลังมานี่ลูก
หนู ฝันอะไรลูกเร็วน้อยนี่น้อยตานี่น้อยอหย่าง
เอากูเสียงหูมันคือญี่ปุ่นนั่นไว้กูวานกูสอดไปในถุงอะไรไล่ตัวนะพรจะเอาไปตีมาใส่
เตียงตะเตียงเตียงเอาป้าอูมาแล้ว
เต่งน้อยนี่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 น้อยตานี่น้อยนี่น้อ
อันนี้ที่ละ
Daddy finger Daddy finger <laughs> Here I am จำกันได้ไหมเนี่ยใส่แว่นเนี่ย
ย จะนอนเข้ากับไห้
<laughs> เดี๋ยวลูก อีกแป๊บนึงมันก็ใส่แว่นเดี๋ยวก็เห็นกันแล้ว <laughs> ให้ป้าเหรอคะ ไหนให้คะขอหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ
นวล
อื
วาย
เฮ้ออาจารย์
ม
<laughs> โอ้ยป้าห่อน
สิไปไสเนี่ย
เอากันมาวัดอันเวลาเพื่อนบอกให้วัดไห้ไว้ผู้จับตัวเพื่อนยางมาเออ
วัดอีหยัง
จะเอ๋
เพื่อนสิเฮ็ดผ้าม่านให้
โอ้เขาแม่นบอกหนูเขียนไปหุ่นบ่
เออ
ตวงอะตะอะตวงตวงอะตะอะตวงตวงอะตะอะตวงตวง
ทัดสีใส่ใส่ประมาณใส่แต่หน้าประตูพอแล้ว
หน้าคือใหญ่แต่นะ
บ่อุ
จะฮะ
เฮ็ดใส่แต่หน้าประตูบ่พอ
โอ้ไซเบอร์โหลด
ใส่ใส่
เอาคือแงนมึงหน้าปากเดี๋ยวดูว่าอาปากก็ว่าอยู่
มันจะงามใส่เป็นสูตรรถ
อ้าวถอดแว่นแล้วยิ้มละบาดนี้ <laughs> จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ
แอะ
สวัสดีค่ะป้าอู้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะมันบ่สีบ่ออกบ่ลูกไหม
ยักกองเลยนี่
ฮะ
อะทุจ้าก่อน
เอาประตูกับซีโอ้ยหน้าต่างกับซี
ทูจ้าก่อนค่ะ จ้าทูจ้า
จ้า
โอ้ยหนู อ่ะหอนหอนหอนหนู
อันมันบ่อันอีหนูเข็ดบ่อยากใส่เดิน
ตึมตัวอะตึมตึมตัวอะตึมตึมตัวตึมตึม
เออเพื่อความสวยงาม ยายมันบ่เขาแก็บมันเป็นสูตรมันจังสวย
ร้านใดมาเฮ็ดให้
เออแม่แม่สิเฮ็ดมาให้เพิ่นให้มาวัดเพิ่นมาอยากได้ให้มันสวยเป๊ะเวอร์พอดี
อ๋อ ตุม อีหนูอยากกัดได้รู้มันมีสีด้วยนั่นน่ะเอาออกกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีหนู ปล่อยค่ะ หนูหนูหนูเอียเอียขีดติดขีดติดเอีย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 
เอาไม้ให้ร้านดิล่ะ
โอ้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  โอ้
โอ้
เวลาเกีย
ร้อนซะเหลือเกิน
มาหาปะ
เฮ็ดไปใส่ละเฮา
ไม่งอแงลูกไม่งอแง ฟ้อนงามงามหน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
อ่ะน้อยนี่หน่อยนี่หน่อยเอาฟาด
หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยนะนี่หน่อยหน่อยนี่หน่อย
ฟาด
สิมาหากันบ่
หน่อยนี่หน่อย
เฮาเฮาเห็นกันในเฮาได้ไปย่างเลาะประจำเด้แม่นบ่นี่
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
มาผมบ่ลงอ่ะฮอนเดี๋ยว
อุ้ยขาตรงเนี่ยล่ะเอ้ยขาผู้สาวสมบัตินี่
เบิ่งขาลิตะ โชว์ขาค่ะ
เอ้ย
เอาของอีน้ำตาลเนี่ย อันน้องอันน้องน่าสิซื้อมา
หืม
จะไปหาป้าอูได้ป่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาผมมาป้าฮอน
จะไปหาเบิดทุกคน
เออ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 โอ้ย
ว่าแต่ผู้ใดย่างกายบ่ได้
ป้าร้อน
สาวเก่ง
สาวเก่ง
อยู่บ้านพี่เคสร้อนมากเลย
ยิ้มหวานเอาคือยิ้มมาจ้ะ
นี่ดิยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยปะอ้วเขาสิใจขาด หน่อยตานี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
กางแขนไว้แล้วกางแขนไว้แล้ว
โอ้ย ไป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 
คุณเล่งใช้ป้าอูอย่างเดียว
ไปหาพี่เคส
เอาแม่อีหนูน่ะอีหนูน่ะเอาอีหนูเอา
ไปหาพี่เคสไปไปหาพี่เคสกันไป
ไป เนี่ยตะปะอ้ว
หนึ่ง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 ใส่แว่นไหม
โอ้ ย กางเกงเธอนะคะขาบนละ
ใส่แว่นไหม เป็นสาวแว่นปะ เป็นสาวแว่นปะจ้า
ใช่ละคะใช่ไหม
เป็นสาวใส่แว่นปะจ้า
อันลูกที่ดังได้อีแอนนั่นมันแต่สายตาสั้น
ใช่เหมือนกันนะ
ผู้ใด
โอ้
โอ้เท่จังเลย
ไม่เหมือนมาก อาจุมา
ก็ใส่ตัวคนหนาใหญ่เนาะ
ไหนคะหันมาดูหน่อยค่ะ
หัวก็
หน้าหวานจื้อจี
อายิ้มค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่เทียนหันมาหน่อยค่ะ
อุ้ยชอบ โอ้ยอยากได้แว่นป้า
บ้าน
ยิ้มยิ้มมายิ้มมา
เบาๆนะคะ
เอาออกออกนะคะ
มันจะเสียบตานะคะ
อย่าจะดึงขาหักนะคะ
หนูชอบเหรอลูก
หนึ่ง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 
ใช่มันได้
เจอกันนะ
ว้ายแน่ อันไหนได้อยู่บ่
ไหนอะ เอาบ่ไปจ้อยบ้านี่
บ่มาได้ปะ ใส่แว่นละยันเหรอ
น้อยตานี่น้อยปะอูกับใส่เครื่องดำเครื่องขาวเลย
ห้าบาทเดียว
เอามาหันเขาม่านสีไหน
เอามันเป็นแว่นตัดแสง
เอ้ย
ห้าบาทเดียวห้าบาทเดียว
ถ้าออกแดดมันจะเป็นสี
ว่าเอาอยู่น้ำเอื้อย
ป่าป่าพาขี่รถเด้ ป่าไปเลยเด้อ
ขี่รถมืน
ถอดแล้วจ้ะถอดแล้วจ้ะ ถอดแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
เดี๋ยว
นี่อัน
โอ้ย
อันอามันใส่
คุณน่ะศพเอ้ยศพ
อะไรเนี่ย
คุณน่ะเอ้ยศพโอ้ยศพศพรักจังเลยรักจังเลย
รักรัก
รักพี่เคสจังเลยอุ้ย
บอก
สิไปฮะ
ผู้ใดก็สิใส่
เอา
มีแต่สิไปอย่างเดียวนาริตาบ๊ายบายก่อนลูก
เนี่ย เจ
บ๊ายบาย เอฟ ซี ตั้งเยอะตั้งหัวหัวหัวขึ้น
นี่นี่สองอันนะ ไม่ใช่
อืม
สองอัน
อันจะไปย่ำใดคะน้ำคือผ้าหนามอยู่คุณแม่
คุณพ่อวันตื่นเนี่ย นอนแจงเนี่ยทองเพลงอยู่
อ๋ออ๋อมันคือห่อนเท่าแท้
เฮ็ดปวกออก
ตึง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 แต่ตึงตึง
ไปไปเก็บในปลาอย่างได้มึง
ไปหาบ่
หนึ่ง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 
เมื่อนาก็นุ่งไร
หนึ่ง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 
อ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
เอาบ่ว่างบ่ว่าง
บ่อยากลงบ่อยากลงอยากให้เอ้ยอุ้ม
เอาอุ้ม
เจ้าของนะเฮ็ดอึ้งตึงอยู่ไผสิอุ้มดน
นอนหักแตกกันเหรอเนาะ